สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับก็มาเก็บตกควันหลงครับหลังจบเกมลาลีกาสเปนนัดที่สองของฤดูกาลบาร์เซโลนาก็พลิกนรกครับแซงชนะเลบันเต้สามประตูต่อสองนะโดนนำไปก่อนสองต่อศูนย์ก็มีหลากหลายเรื่องราวนะครับโดยเฉพาะเรื่องของจุดโทษแฮนด์บอลอเลนโดบัลเด้เนี่ยมันควรจะฟาวหรือเปล่าเราจะได้ฟังเสียงของผู้ตัดสินครับที่เขามีการเผยแพร่สู่สาธารณะนะว่าพูดคุยกันยังไงแล้วเขามองจุดโทษลูกนี้ยังไงบ้างมีอดีตผู้ตัดสินเนี่ยออกมาพูดถึงด้วยแล้วก็เฟร์รานตอเรสนะค่อนข้างมั่นใจครับว่าตัวเขาเนี่ยมีศักยภาพมากพอที่จะเบียดตำแหน่งเป็นตัวจริงมาจากโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ได้เดี๋ยวเรามาฟังกันหน่อยนะครับมาคัสแรชฟอร์ดฮันซี่ฟิกว่ายังไงบ้างนะแล้วก็เรื่องอื่นๆวันนี้ที่ผมเก็บมานะฝากก็ครบถ้วนนะครับส่วนคู่แข่งของเราอย่างเรอัลมาดริดนะเกมเมื่อคืนก็ถือว่าชนะน้องใหม่เหมือนกันเลยนะเรอัลโอเบียโดสามประตูต่อศูนย์ซึ่งเกมในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ไม่ควรพลาดครับก็คือการเจอกับทีมที่เพิ่งแบบเลื่อนชั้นขึ้นมานะยังไงเราก็จำเป็นจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปข่าวกันนะฝากกดไลค์ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub ด้วยวันนี้มีโปรโมชั่นจากไข่กรูมิ่งมาฝากครับใครยังไม่ได้มีนะตัวไข่ trimmer ที่เป็นเครื่องเล็มขนนี่นะใช้งานได้ทุกสัดส่วนของร่างกายโดยเฉพาะจุดซ่อนเร้นใบมีดพรีเมียมเซรามิกขนขึ้นใหม่ไม่เป็นขนคุดไม่เป็นตอแล้วก็ไม่คันด้วยนะครับสามารถสั่งซื้อวันนี้ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้า สิงหาคมวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับเหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทส่วนไข่คลีนเซอร์เอาไว้ชำระล้างลดแบคทีเรียมีกลิ่นหอมมีสองสูตรสูตรเย็นกับสูตรอุ่นเหลือขวดละหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะซื้อแพ็คคู่กัน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาทโอ้โหถูกสุดๆนะครับฝากด้วยกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยในช่อง description นะผมแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะครับหรือจะเข้าไป search หาร้านค้าไข่กรูมมิ่งก็ได้นะแล้วก็ เอช เอ็ม ดี ผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือโนเกียรายเดียวรายใหญ่ที่สุดของยุโรปครับมุ่งสู่ปีที่เก้ามาตรฐานยุโรปทนทานไว้ใจได้ในราคาประหยัดครับมีหลายรุ่นเลยเคส ห้าจี บาซ่าฟิวชั่นบาซ่า สามสองหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ใครที่นะสนใจสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ได้ที่เว็บไซต์ เอช เอ็ม ดี ดอท คอม นะอย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะครับ ผมฝากเพื่อนๆนะ แล้วก็ อี บี ซี Financial Group แพลตฟอร์มการลงทุนด้านการเงินที่ปลอดภัยและกราฟเสถียรที่สุดครับ ใครที่เป็น สายเทรดเทรดหุ้นเทรดทองหรือเทรดอื่นๆครับแนะนำโบรกเกอร์เจ้านี้เลยนะครับก็ อี บี ซี เขาก็จะมีการจัดกิจกรรมมีการไลฟ์ให้คำแนะนำเรื่องของการลงทุนนะเข้าไปติดตามได้ที่แฟนเพจ อี บี ซี Thailand นะครับใครอยากจะใช้บริการเรื่องของรถยนต์ล้างรถเคลือบสีติดฟิล์มอบโอโซนซ่อมสีเฉพาะจุดนะครับก็ไปที่กัปตัน Wash and Garage ได้นะอยู่ซอยสายไหมห้าสิบหกครับนี่ไปได้เลยนะผมก็เป็นลูกค้าอยู่เหมือนกันนะครับก็ตอนนี้เขามีโปรเคลือบกราฟินครับเหลือเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทจากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะโทรได้เลย ศูนย์ หก สี่ หก สาม ห้า สี่ ห้า สอง ห้า ฝากไว้ด้วยนะครับเรื่องแรกของเรา นะก็สรุป ตารางคะแนนของลาลีกาสเปนครับบาร์ซ่ากับมาดริดแล้วก็บียาเรอัลนะถือว่าเป็นสามทีมที่เก็บได้หกแต้มเต็มครับชนะสองนัดรวดนะยังมีบางคู่ที่เดี๋ยวต้องเตะในค่ำคืนวันจันทร์นี้นะก็ตอนนี้มีสามทีมบียาเรอัลเนี่ยประตูได้เสียดีกว่าเราอีกนะครับสองนัดเนี่ยเขาชนะคู่แข่งโดยที่ไม่เสียประตูเลยเมื่อคืนนี้ถล่มจิโรนา ห้าศูนย์ นะนัดแรกชนะเรอัลโอเบโด สองศูนย์ ครับเท่ากับว่าได้เจ็ดเสียศูนย์ นะเป็นจ่าฝูงบาร์ซ่าได้หกเสียสองแล้วก็มาดริดครับได้สี่เสียศูนย์ นะไล่เรียงกันไปในขณะที่แอตเลติโกมาดริดเนี่ยโอ้โหเก็บได้แต้มเดียว จากสองเกมนี่เรียกได้ว่าสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะผมเห็นบทสัมภาษณ์ของเดโกซิเมโอเน่เฮดโค้ชนะครับบอกว่าอยากให้แฟนๆตาหมีเนี่ยนะช่วยอดทนกับผลงานของทีมหน่อยนะครับแล้วก็แฟนบอลต่างประเทศเขาก็เข้าไปเม้นแซวบอกว่าเอาถ้าเรื่องของทีมเนี่ย เขาอดทนแหละแต่ไม่รู้ว่ากับโค้ชจะอดทนได้อีกนานแค่ไหนนะครับจีโรน่าโอ้โหแพ้สองนัดรวดย่ำแย่มากนะลงไปอยู่ทีมบ๊วย นะครับตอนนี้เนี่ยถ้าวัดกันแบบเรียลไทม์แอตมาดริดตามหลังทั้งบาร์ซ่าแล้วก็เรอัลมาดริดอะถึงห้าแต้ม เยอะนะคือเราทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับห้าแต้มของ ฟุตบอลสเปนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูประเด็นเรื่องของแฮนด์บอล ที่เป็นจุดโทษครับในเกมที่บาร์ซ่าเจอกับเลบันเต้นะก็ทาง อาร์ เอฟ อี เอฟ หรือว่าสหพันธ์ฟุตบอลสเปนครับเขามีการเผยแพร่ ไอตัวคลิปเสียงสนทนาระหว่างผู้ตัดสินเอนันเดส เอนันเดสกับห้อง วี เอ อาร์ ว่ามีการคุยอะไรกันนะครับจุดเริ่มต้น ตอนแรกเนี่ยอ่ะก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเอร์นันเดสด้วยเขาไม่ได้เป่าให้เป็นลูกจุดโทษทันที นะเพราะว่าพอตอนที่หลุยส์โมราเลสยิงบอลมันฉลับบัลเด้ออกหลังเนี่ยเขาเป่าให้เป็นลูกเตะมุม แต่มันมีคำทักท้วงจากห้อง วี เอ อาร์ นะครับบอกว่า เอร์นันเดสผมเนี่ยแนะนำให้คุณมา ดูที่จอนะว่าลูกนี้เนี่ยอาจจะเป็นลูกจุดโทษที่เกิดขึ้นจากการแฮนด์บอลได้ เมื่อคุณอยู่ที่จอรบกวนคุณช่วยบอกผมด้วยนะ พอได้ยินเสร็จปุ๊บเอร์นันเดสก็วิ่งวิ่งวิ่งไปดูจอ แล้วก็บอกว่า เออผมดูแล้วผมอยู่ที่จอแล้วนะคุณขึ้นภาพมาได้เลย มือของบัลเด้เนี่ยค่อนข้างที่จะแยกออกจากตัวนะหมายถึงว่าการจัดระเบียบแขนหรือมือเนี่ยมันอยู่ไกลจากลำตัว ถูกต้องครับ ในจังหวะที่คู่แข่งยิงประตูเนี่ยเดี๋ยวรบกวนนะช่วยเล่นภาพ slow motion แบบสุดๆให้ผมหน่อยผมอยากจะเห็นมันแบบช้าๆ อ่าเขาก็วนภาพดูประมาณ สองสาม ครั้ง โอเคผมจะเป่าให้ลูกนี้เป็นจุดโทษไม่มีใบเหลืองนะสำหรับผู้เล่นหมายเลขสามก็คือบัลเด้จะให้เป็นจุดโทษอย่างเดียวแล้วในห้อง วี อาร์ ก็ตอบกลับมาว่า ถูกต้องนี่นะครับคือมันก็ต้อง ประกอบกันครับผู้ตัดสินที่อยู่ในห้อง วี อาร์ นะกับคนที่ทำหน้าที่อยู่ที่หน้างานอยู่ในสนามนะเขาเห็นพ้องตรงกันว่าให้เป็นจุดโทษไม่มีการแย้งกันเลยคือตอนแรกอ่ะเอร์นันเดสไม่ได้เป่า นะครับก็เลยอ่ะ กลายเป็นจุดโทษของฝั่งเลบันเต้ก็มีความเคลือบแคลงสงสัยนะว่าอืมคือก่อนหน้านี้มันก็มีเคส นะที่ลักษณะแบบนี้แล้วไม่ให้เป็นจุดโทษนะก็คือ ปีที่แล้วของชัวเมนี่ที่แบบก็กางแขนออกมาเหมือนกัน นะครับมีอดีตผู้ตัดสินครับ อันโตนิโอมาติอูลาออสนะเราน่าจะรู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีตอนนี้เขาแขวนนกหวีดละ นะเขาไม่ได้เป่าแล้วนะครับเขาก็รับหน้าที่เป็น เรียกว่า commentator อ่านะลาออสบอกว่า แฮนด์บอลของบัลเด้เนี่ยไม่ถือว่าเป็นการฟาวล์เขาดึงมือกลับมาไม่ได้เพราะบอลมันอยู่ใกล้แล้วก็ค่อนข้างแรงครั้งสุดท้ายที่เราเห็นผู้ตัดสินคนนี้ใช้จอมอนิเตอร์คือแฮนด์บอลในศึกเอลกลาซิโกของชัวเมนีถ้าเกิดตอนนั้นเขาตัดสินว่าไม่ได้เป็นแฮนด์บอล เขาก็ไม่สามารถตัดสินลูกของบัลเด้ว่าเป็นแฮนด์บอลได้เช่นเดียวกัน นะครับก็พอจะเห็นภาพคือมันควรที่จะแบบสอดคล้องกัน นะอ่ะก็หวังว่าครั้งนี้จะเป็นการแบบสร้างมาตรฐานใหม่ นะให้กับ ลาลีกาว่าเออถ้าเกิดมันเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยคุณก็ควรที่จะมีบรรทัดฐานเดียวกันคือเป่าให้เป็นลูกจุดโทษ อ่ะจบไป นะครับ ทีนี้อ่าคำถามต่อมาแฟนๆบาร์ซ่าสงสัยว่าทำไมเกมนี้ไม่มีชื่อของแฟรงกี้เดยองจริงๆผมก็ พูดไปแล้วในไลฟ์หลังเกมนะครับแต่ว่าภาพมายืนยันอีกครั้งหนึ่งก็คือภรรยา มิกกี้คิมมินี่ของเดยองเนี่ยเขาคลอดลูกคนที่สอง นะครับ ก็ทำให้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเดยองจำเป็นต้องอยู่โรงพยาบาล กับภรรยาแล้วพอกลับมาถึงบ้านเนี่ยก็ตามหน้าที่พ่อนะครับต้องอยู่แบบคอยประคบประหงมนะคอย จัดการนู่นนี่นั่นให้ก็เลยทำให้เดยองพลาดการฝึกซ้อมกับบาร์ซ่าในตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทำให้ความฟิตเนี่ยไม่ถึงฮันซี่ฟิกก็เลยจำเป็นจะต้องตัดชื่อของเดยองออกจาก squad list ของทีมในเกมนี้แต่เชื่อว่าเดี๋ยวเกมนัดต่อไปนะก็น่าจะกลับมาสู่ ทีมได้ตามปกติ นี่มีลูกสองคนแล้ว นะครับคบกันมาสิบห้าปีนะ กับภรรยาคนนี้ตั้งแต่อายุสิบสอง สิบสามอ่ะโอ้โหเรียกได้ว่าคบกันมานานมาก นี่นะครับลูกคนแรก ลูกคนแรกประมาณสัก สองสาม ขวบมั้ง ตอนนี้มีลูกคนที่สองแล้วก็แสดงความยินดีกับเดยองด้วย มาดูฮีโร่ในเกมนี้ของเราโอ้โห พูดได้อย่างเต็มปากนะไม่อายเลย นะครับเฟรันตอเรสอ่านี่ก็เท่ากับว่าสองนัดผ่านไปเฟรันยิงไปสองประตูครับในเกมกับมายอร์กายิงไป หนึ่งลูกนะแล้วก็ในเกมนี้กับเลบันเต้ก็ยิงไปอีกหนึ่งลูกใช่ไหมวะเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะเกมกับมายอร์กา ถ้าจำไม่ผิด เฟรันอ่านี่ไงยิงลูกสอง นะครับยิงลูกสองนะก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเขานำเป็นดาวซันโวของทีมนะ สองประตู นี่ ยามาวหนึ่งประตูกับสองแอสซิสต์ นะครับหลังจบเกมครับเฟรันเขาให้สัมภาษณ์บอกว่า พอจบครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหฮันซี่ฟิกนะอธิบายให้เราฟังเกี่ยวกับรายละเอียดในเรื่องของเชิงกลยุทธ์ประมาณ สองถึงสาม อย่างเพราะว่า สี่สิบห้า นาทีแรกของเกมอ่ะเราอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องแสดง character แล้วก็ ยีนแห่งชัยชนะออกมาเราเริ่มต้นได้ดี แต่เราแค่ขาดประสิทธิภาพ ผมเนี่ยรู้สึกผิดหวังกับตัวเองนะ ในโอกาสที่ผมมีในช่วงครึ่งแรก ผมพยายามที่จะชิปบอลให้มันลอยสูง ผมคิดว่าตัวผมเนี่ยน่าจะวางเท้าได้ดีกว่านี้ ส่วนประตูที่สอง ซึ่งผมเนี่ยก็เพิ่งจะมาย้อนดูนะ มาย้อนหลัง เปาคูบาซี่เนี่ยมีการช่วยสกรีนได้ดีมากๆ แล้วผมก็คิดว่ามันเป็นประตูที่สุดยอดและมีความสำคัญกับทีม ผมเชื่อมาตลอดว่าผมสามารถเป็นกำลังสำคัญให้กับบาร์ซ่าได้ ผมมองว่าตัวผมเนี่ย มีความสามารถ เพียงพอที่จะเป็นตัวจริงให้กับทีม และเมื่อไหร่ก็ตาม ที่กุนซือเห็นว่ามีความเหมาะสม ผมก็จะฉวยโอกาสนั้นเอาไว้อย่างเต็มที่ ตอนนี้ที่บาร์ซ่ามีการแข่งขันสูงมากๆ แต่ทุกอย่างมันก็เป็นไปได้ด้วยดี นี่ เขาก็มีความเชื่อ นะว่าเขาจะเบียดตัวจริงจากเลวานดอฟสกี้ได้ คือถ้าดูจากฟอร์มอ่ะมันถามว่ามันแย่มันไม่ได้แย่ แต่มันก็อาจจะแบบ ยังมีความผิดหวังอยู่ใน บางครั้งบางช็อตที่เฟรันแบบควรจะทำได้ดีกว่านี้ ซึ่งผมคิดว่าเขารู้ตัวเองนะ แล้วเขาก็แบบพยายามที่จะ จัดการเรื่องนั้นให้ได้อยู่ นะครับก็สู้ๆนะ แล้วก็ มีข่าวจากโตโดฟิชาเคสนะเป็นสื่อสาย gossip นะครับ บอกว่าอัลอิติฮัดในลีกซาอุดิอาระเบียครับทำการยื่นข้อเสนอมาให้กับบาร์ซ่าในช่วงวันสองวันมานี้นะเพื่อขอซื้อ เฟรันตอเรสจากบาร์ซ่าในราคา หกสิบ ล้านยูโร แต่ปรากฏว่า ตัวของเฟรันเนี่ยยังคงปฏิเสธการย้ายทีม เอาจริงๆถ้าเกิดไม่คิดจะหาตัวแทน นะครับ ก็ เก็บเอาไว้ดีกว่า นะคือไม่อย่างนั้นถ้าเกิดคุณปล่อยเฟรันไปอ่ะ นะเรื่องของ squad ขุมกำลังเชิงลึกอ่ะมันจะกลายเป็นปัญหา นะครับ อันนี้ผม ผมไม่อยากจะให้ทีมมันยวบไปมากกว่านี้นะผมเห็นใจฮันซี่ฟลิกนะครับก็อยู่ช่วยทีมต่อ แล้วก็ผมเชื่อว่าในช่วงอีกประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ก่อนปิดตลาดเนี่ยนะตลาดซัมเมอร์จะเปิดถึงวันที่สองกันยายนนะครับผมว่าไม่น่าจะมีดีลขาออก ที่เป็นตัวจริงที่เป็นตัวหลักนะยกเว้นพวกเอ่ออินากี้เป็นย่าเอ็กเตอร์ฟอร์ดพวกเนี้ยน่าจะย้าย แต่คนอื่นน่าจะอยู่กันต่อ นะครับ มาดูที่มาคัสแรชฟอร์ดถามว่าภาพรวมเป็นยังไงนะก็ผมตัดเกรดไปแล้วในไลฟ์นะผมให้ห้าเต็มสิบคือถามว่าแย่ไหมมันก็ไม่ได้ถึงขั้นแย่มันก็ยังไม่ได้มีจุดไหนที่ต้องบ่นเพราะว่าช่วงครึ่งแรกอ่ะบาร์ซ่ามันเล่นไม่ดีหลายคน นะครับแต่ถามว่าแบบดีจนแบบสร้าง Impact ให้กับทีมถึงขั้นที่เราต้องมานั่งอวยนั่งเยินยอไหมก็ไม่ขนาดนั้น นะส่วนสาเหตุของการเปลี่ยนตัวเรามาฟังจากฟิกนะครับฟิกบอกว่าผมคิดว่าแรดฟอร์ดเนี่ยได้แสดงฝีเท้าของเขาในช่วงครึ่งแรกนะว่าเขาเนี่ยจะช่วยเราได้มากเลยในฤดูกาลนี้เราจำเป็นจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงบางอย่างหลังจากจบครึ่งแรกเพราะว่าเราโดนนำอยู่ศูนย์ต่อสองแล้วผมก็ขยับเปลี่ยนตัวเอาแรดฟอร์ดออกตามตำแหน่งเพราะผมอยากจะให้ราฟินญาเนี่ยกลับไปเล่นในตำแหน่งปีกเพราะเขารู้ว่าเขาจะต้องทำอะไรผมเชื่อว่าการเปลี่ยนตัวของผมเนี่ยถูกต้องแล้วและเมื่อเราทำประตูแรกได้มันก็ช่วยให้เราเนี่ยเปลี่ยนสถานการณ์ของเกมได้ในที่สุด นะครับนี่ก็ไม่ได้แบบเปลี่ยนออกเพราะเล่นแย่แต่เปลี่ยนออกเพราะแท็กติก นะก็พอที่จะเข้าใจ นะครับ แรดฟอร์ดเขาก็โพสต์ใน ไอ จี นะ นี่บอกว่า team spirit เออนะ vamos นี่แล้วก็มีเพื่อนบาร์ซ่าเข้าไปคอมเมนต์เพียบเลย นะครับ ก็ขอดูนานๆกว่านี้ก่อนแล้วก็ค่อยตัดสินอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ขณะที่มาร์คเบอร์เนาครับเกิดปัญหาอะไรขึ้นทำไมถึงยังไม่กลับมามีชื่อยังไม่ได้แบบถูกส่งลงไปเคาะสนิมสักทีหนึ่งนะก็เป็นการเปิดเผยจาก Diario Sport ครับบอกว่าจริงๆเนี่ยกำหนดของทีมแพทย์อยากจะส่ง เบอร์เนาลงเล่นตั้งแต่ในศึกโจนกัมเปโทฟี่ที่เจอกับโคโมแล้วนะครับแต่คนที่เบรกคือฮันซี่ฟิก ฟิกบอกว่าผมอยากใช้งานคุณแบบระยะยาวอยากให้คุณแบบประสบความสำเร็จในสิบห้าปีข้างหน้าแทนที่จะมาเร่ง ฝืนใช้งานคุณในตอนนี้แล้วก็มันอาจจะมีความเสี่ยงที่จะได้รับบาดเจ็บซ้ำซ้อน นะก็เลยบอกให้เบอร์เนาเนี่ยพักต่อไปก่อน นะครับทีนี้เนี่ยก็คาดว่าอาจจะกลับมาในช่วงเดือนกันยายนหลังจากผ่านช่วงพักเบรกทีมชาตินะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดือนกันยายนจะมีเบรกประมาณสองสัปดาห์ ก็ให้เบอร์เนาได้พักแบบให้ร่างกายมันเต็มร้อยให้หัวเข่ามันดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วค่อยกลับมานะอันนี้ผมก็ เห็นด้วยกับฟิกนะคือบางทีทีมมันมันยังไม่ได้ถึงขนาดที่จะต้องรีบเอาเขากลับมานะคือถ้าแบบโอ้โหเบอร์เนาไม่เป็นแข้งที่บาร์ซ่าขาดไม่ได้เลยอ่ะก็ยังพอที่จะแบบฝืนเร่งได้หน่อยแต่อันนี้มันไม่ยังไม่ได้จำเป็นกองกลางมันก็ยังพอใช้งานอยู่ณตอนนี้ นะให้น้องพักต่อไปนานๆนะครับนะใครที่สงสัยเรื่องนี้ก็ น่าจะเคลียร์ นะส่วนนูนี่บาจี้ครับก็ยังลงเล่นไม่ได้นะ นัดต่อไป นัดที่สามบาร์ซ่าจะ เจอกับทางราโยบาเยกาโน่เนี่ยก็น่าจะยังไม่เห็นบาจี้เพราะยังลงทะเบียนไม่ทันนะครับ เนี่ยก็ deadline สิ้นเดือนนี้แล้วบาร์ซ่าต้องรีบจัดการแล้วครับ ว่าบาจี้จะเอายังไงคือตัวเขาเนี่ยเข้าใจ นะแล้วก็อยากจะอยู่กับบาร์ซ่าต่อแหละแต่ถ้าเกิดสมมุติแม่งไม่ทันขึ้นมาจริงๆอ่ะ เขาต้องย้ายนะ เออเขาต้องย้ายแบบ free agent อ่ะบาร์ซ่าต้องยกเลิกสัญญาให้เขาย้ายทีมได้ โอ้น่าเห็นใจ นะครับเชสนี่ก็ยังไม่ได้ลง สโมสรมันเชื่อแหละว่ามันจะทำได้ตามตามกำหนดแต่คือแฟนบอลแม่งก็รอไงมันยังดีหน่อยที่ตอนนี้ไอคนที่มันรอต่อคิวอยู่มันเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง นะครับ แล้วก็ปิดท้ายนะอันเดสคริสเซนเซนครับเหมือนกับมีอาการป่วยทำให้พลาดการฝึกซ้อม นะก็เดี๋ยวต้องรอเช็คความฟิตครับว่าจะพร้อมลงเล่นในเกมนัดที่สามที่จะเจอกับราโยนะเตะกี่โมงเนี่ย ตีสองครึ่งโอ้โหคืนวันอาทิตย์กูจะบ้า อาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมตีสองครึ่งไม่ชอบเลยเพราะวันจันทร์มันทำงานไงมันเหนื่อย นะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าคริสเซนเซนจะลงได้หรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่ายังไงคู่ตัวจริงก็ ยังคงเป็น อาราโคกับเปาคูบาซี่อยู่เหมือนเดิม นะครับ อ่ะโอเคนะนี่คือข่าวสารในวันนี้ นะครับผมก็นะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็อย่าลืมสปอนเซอร์ทุกๆเจ้าของเราด้วย นะครับอ่ะเพื่อนๆก็ฝากติดตามนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ